สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ สิบสอง ราศีค่ะ ธนูธาตุไฟค่ะ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชื่อมโยงกับดวงดาว วัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่ะ เรามามีความสุขเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ค่ะ Leave nothing for tomorrow which can be done today นะ สิ่งที่เราสามารถทำให้สำเร็จได้วันนี้ จงลงมือทำนะคะ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามนะคะ สิบสอง ราศีค่ะ วางแผนงานเงินรักและเรื่องราวของคนรักเนื้อคู่นะคะ มีกำลังใจ มีความสุข มีกายใจแข็งแรงทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ สุขเดี๋ยวนี้ นี่แหละค่ะ สุขเดี๋ยวนี้ วางไพ่ทั้งเจ็ดใบก่อนนะคะ แล้วมาอ่านทีเดียวคร่าวๆเป็นภาพรวม พอได้วางแผนชีวิตในเดือนสิงหาคมนะคะความมั่นคงปรากฏแล้วนะคะ มีธุรกิจเล็กๆของตนเองค่ะ กรรมอาชีพค่ะ เกี่ยวข้องกับการมฤตยูลึกลับเร้นลับค่ะ ทำมายาวนานแล้วค่ะ แตกฉานอย่างรากลึกลงไป ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะ หนทางดับทุกข์ได้ด้วยความเพียรปล่อยวางแล้วค่ะ เป็นคนอดทน อดกลั้นสูงมีจิต ที่เข้มแข็งนะคะ ก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับงาน ยินดีรับใช้เป็นผู้ให้งานเสียสละ งานนี้ทำมานานยาวนานแล้วค่ะ ธุรกิจเล็กๆ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้มั่นคง อันนี้ก็เชื่อมั่นในตนนะคะ เชื่อในผลของการที่ริเริ่มโครงการระยะยาวนี่มีโอกาสก็จะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์มีรถสักคันบ้านสักหลัง กับการงานที่ตนเองค้าขาย ทำโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวลำพังก็ทำได้สำเร็จนะคะ สนุกสนานค่ะ งานนี้ก็ work from home ฟ้าผ่าเปี้ยงจากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญชนก็ขึ้นได้ใหม่ มีผู้มาติดต่อค้าขายงานเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตก็สำเร็จนะเกี่ยวข้องกับท่านพี่นะ อังคารราหูครูท่านทับ ก็ได้การเริ่มสร้างสรรค์การลงทุนนะงานนี้ สนุกสนานนะเป็นผู้กล้าหาญและกล้าเสี่ยงกล้าลองนำสิ่งเก่ามาทำให้ใหม่ ถึงเวลาของชาว ธนูธาตุไฟแล้วนะคิดฝันอะไรลงมือทำก็สำเร็จไม่ปล่อยให้ช้าเนิ่นนาน ไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวอันนี้ชอบดูหนังฟังเพลงนะคะ เป็นคนอาจจะเย็นเย็นเยือกหน่อยนะ ก็ไปพบกับ คนไกลค่ะ อุปสรรคปัญหาลาภผลทางไกลดีมากค่ะได้การเงินแต่ถ้าในเรื่องของความรัก ทางไกลนั้นก็ ไปพบกับท่านพี่นะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะชาวธนู ผู้มีบุญบารมีเก่านะสร้างสมเอาไว้ ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมนะยิ่งให้ยิ่งได้ งานนี้ก็ได้ทำทั้งงาน ที่เกี่ยวข้องกับ จิตแพทย์นะงานสายมูค่ะสำเร็จมาก และการงานที่ได้รับราชการ นะก็มีการเงินมั่นคงจากทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะมีความก้าวหน้ากับการติดต่อค้าขายกับชาวต่างถิ่นแดนไกลค่ะ นะพบคู่นี่ก็ไปพบกับคนไกลนะท่านพี่เป็นหลวงพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการหย่าร้างมาแล้วค่ะ นะไปดูสิคะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะชีวิตลงตัวแล้วนะ move on ไปข้างหน้าค่ะ ปัญหาคลี่คลายไปตามวันเวลาแล้ว จงให้เวลากับเวลาค่ะปัญหาคลี่คลายได้ทุกสิ่งนะท่านพี่เนี่ยนะ คนต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นเศรษฐีนะคะ โชคดีที่สุดนะก็มี พ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนแล้วค่ะ เป็นคนที่ไล่ล่าความฝันนะคะฝันนั้นเหน็ดเหนื่อยไม่หาละ พักฟื้นคืนไข้ดูสถานการณ์รายล้อมดีกว่านะ ฝัน ไกล นะปรารถนา รักทางไกล เป็นความฝันที่ ต้องลงมือทำจึงจะชนะนะคะอันนี้พี่น้องมาเจอกันเมื่อจอมราชันพบจอมราชัน พบกับ อัศวินนักรบนะอันนี้คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลอยู่คนละถิ่นที่นะพี่กับน้องกันค่ะ เพื่อนเก่าค่ะเคยร่วมการงานกันอุปสรรคปัญหาการงาน นะ การกระทำอยู่กับปัจจุบันกรรมนะกรรมอาชีพนะ ธนู วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดค่ะ สอบแข่งขันรับบรรจุรับราชการสำเร็จนะทั้งคู่นะพี่กับน้องค่ะอุปสรรคปัญหา อังคารราหูครูท่านทักนะเพื่อนเก่า เพื่อนแก่นะ การงานเกี่ยวกับงานสุขภาพดีค่ะทั้งคู่งานฟิตเนส อันนี้ก็เดินทางไปหลายถิ่นที่นักเดินทางค่ะ ผู้บริหารขาบุกขารุกขารวยนะเป็นคนนิ่งเฉยค่ะนะ ก็สบายแล้วค่ะมีคู่แล้ว ผู้บริหารการงานค่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะจึงจะชนะทั้งคู่พี่น้องเขานะ ผ่านอุปสรรคปัญหามาร่วมกันก็พัดพราก จากกันไปไกลเพราะว่ามุ่งไปที่กรรมปัจจุบันกรรม นะ ก็ได้ลาภ จากหุ้นส่วนการค้านี่เขาเล็งกันนะเนี่ย หวานอมขมขื่นนะ อดทนได้รอคอยได้นะรักที่เสียสละนะธนู เสียสละให้กับท่านพี่ ไปมีความฝันไล่ล่าทำความฝันให้เป็นจริงแต่ไม่ไล่ล่าแล้วค่ะ เหนื่อย มุ่งมั่นไปที่การงานอาชีพนะคะทั้งคู่คนไกลการเงินดีมากเลยนะคะ รักที่เสียสละ ทางนี้ก็ เป็นคนไกลนะพี่กับน้อง คือเพื่อนเก่านะ แล้วก็เกี่ยวข้อง กัน มั่นคง ผูกพันกัน ชีวิตมั่นคงแล้วค่ะแสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิต มีชื่อเสียงทั้งคู่เลยนะ อังคารราหูครูท่านทักก็ได้ ชนะการแข่งขันนะคะ เป็นนักต่อสู้ขาลุยทั้งคู่ค่ะ มีภาระหน้าที่คือการงาน ดูแลพึ่งพาตนเองได้นะคะ แต่อีกฝ่ายมีคู่แล้วนะคะ Unity ยินหยางค่ะในดีมีเสียในเสียมีดี เป็นผู้นำชุมชนค่ะ Communication ติดต่อกันต่อไปส่งเพลงลอยลมไปถึงเพื่อนบ้านนะคะ รักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเอง Abundant อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมด ยิ่งให้ยิ่งได้นะ นักสู้ผู้เข้มแข็งมาเจอกันค่ะ พี่น้องคู่นี้